เฮ้ยโบ
ครับ
เอายาอะไรใส่
เป็นยังไงวะ กิน
สนุกครับ
แล้วกินกินยังไง
กินมือครับมือเลยนี่มือเลย
กินมือเลย
มือเลย
กินแล้วเอาเอาจานไหนลอง
ฝาหม้อครับ
ฝาหม้อเลยเหรอ
ฝาหม้อลองเลย
โอ้โหตอนนี้หิวมากเลยครับ
หิวครับ
ไอ้เจ๊ทำอะไรอ่ะ
ตัดขวดทำช้อนครับ
ทำความช้อน <laughs> หิวแล้วนะครับตอนนี้ ดูครับ ข้าว ทำเมื่อเช้าครับ นี่
เจมเอาเปิดบล็อก
อันนี้คือผลงานไอ้จิ๋ว
สุดยอดครับ ยังไม่ทัน
ยางหลุดขอบครับ
เปีย
เสียเดียว แตะดินยาว
มิดเลย
นี่นะครับฟอร์ด เอเวอเรสต์นะ <laughs> นี่ผลงานจิ๋วอีกอันหนึ่งนี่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 ประตูครับประตู
บาดแผลหน่อยครับ
นี่ครับประตู บุบไป
เขาไม่เชื่อว่าหมาป่าครับ
สวยงาม
เข็ดไหม
ไม่เข็ดครับ
ไม่เข็ด
ผมมาอยู่แล้ว
มาอยู่แล้ว
ใจมันได้อะ
อ้าวนี่ ใช้ขวดตัดแล้วครับ
ช้อนครับ
กินข้าวในขวดน้ำนะครับไม่มีที่ไหนหรอกมีที่เนี่ยที่เดียว อือหือ
เจม ต้องเปิดตรงนี้วะ
อ
โคตรฟิน
ร่อย
อร่อยไม่โคตรฟินเลยอ่ะ โอ้โห
บรรยากาศโคตรได้เลย
ได้ได้ได้
คนคนอื่นลงคนอื่นก็ลงไปเถอะ
เฮ้ยปอปอติ๊กเอาดำ
ยังไงปิงมึงหิวเหรอ
ดำขันมาด้วย
หิวครับ
หิวไม่ไหวแล้ว
ดำขันดำขันดำขันไม่มี ดำต่ออยู่นะ
อ๋อใช้แรงเยอะ
พี่ติ๊กเอาด้ามขันบล็อกมาด้วยครับ
ร่างแดงอ่ะ
โอเค โอเค
อืม กินข้าวกินข้าว
จะทำอะไรอ่ะ
ตอนนี้เวลาสี่โมง
ทำไม
นี่ไง
หิวข้าวแล้วครับไม่ออกจากป่าเลย
เดี๋ยวย่าบ่นโอ๊ตเนี่ยเลยพาหลานไปทรมงทรมาน
ระวังมันดีดนะ
เข็ดไหม
ไม่เค็ม
ไม่เข็ด
ชอบไหม
ชอบ
<laughs> มาอีกป่ะลำนำมาอีกไหม
มาอยู่แล้ว
บอกย่ายังบอกให้ บอกว่าย่าให้ย่าให้มาเปล่า
เข้าไหนวะตอนนี้ได้ไหม
อืมจะมาอ่ะ
เหรอ
ไม่สู้ครับ
คุณง่าย หอมแก้มอ่อนๆเดี๋ยวก็มาให้มา
ไม่ไม่ไม่คิดถึงไอ้ภูมิมั้งเหรอ
ได้ไหมเนี่ย
บ้านดีแล้ว
ฮะไม่คิดถึงน้องเลยเลย
อืมคิดถึงอยู่
เฮ้ยเอา พ่วงมาดิ